five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes Podcast นะครับ ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเครียดนะฮะ มีแต่ข่าวร้ายนะครับ ข้าวของก็แพง น้ำมันก็ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ ดูไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะฮะ แถมยังมีปรากฏการณ์เงินเฟ้อครั้งใหญ่ทั่วโลกนะครับ หันไปทางไหนเนี่ยก็ มีแต่เรื่องที่แบบชวนเครียดไปหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับเทรนด์ผ่อนคลายความเครียดที่กำลังนิยมกันมากๆเลยนะครับในหมู่วัยรุ่นและคนทำงานของเกาหลีใต้โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดโควิดโหดๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่โควิดโหดๆที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่หนัก หนักโดนหนักนะฮะ เทรนด์ที่ว่านั้นคือ Hitting Mung นั่นเองนะครับ Hitting Mung หรือว่า Sitting Mung เนี่ยเป็นคำแสลงของภาษาเกาหลีที่ แปลอาจจะแปลคร่าวๆออกมาได้แปลว่าหัวโล่งหรือว่าปล่อยเบลอนะครับซึ่งเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็น spacing out ก็ได้นะครับ โดย Hitting Mung เนี่ยนะครับมีความคล้ายกับหลักธรรมของพุทธศาสนานิกายเซนนะครับซึ่งเป็นการบรรลุถึงความว่างเปล่าความสงบแล้วก็ความสุขในจิตใจที่ต้องอาศัยการทำสมาธิเป็นคีย์หลักในการเข้าถึงแก่นนะครับแต่ว่าการ Hitting Mung นี่ไม่ใช่การไปนั่งเบลอๆเฉยๆนะครับเพราะว่ามันมี mechanic ของมันอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยถ้าเกิดว่าชาวเกาหลีเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเครียดมากอยู่แล้วเนี่ยนะฮะถ้าใครเคยทำงานกับเกาหลีก็จะรู้ว่าประเทศนี้เขาทำงานกันเครียดทีเดียวเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเกิดความเครียดรู้สึกอยากจะผ่อนคลายด้วย Hitting Mung เนี่ยพวกเขาจะไปยังคาเฟ่นะฮะ หรือว่าร้านอาหารที่มีวิวธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นวิวป่าทุ่งหญ้าภูเขาหรือว่าน้ำตกก็ได้นะครับ จากนั้นพวกเขาจะ ทำการนั่งเฉยๆ หรือถ้าเป็นภาษาเราอาจจะบอกว่าเป็นการนั่งโง่ๆคือแบบนั่งแบบไม่ได้คิดอะไรนะฮะ มองดูธรรมชาติไปปล่อยให้สมองมันล่องลอยไปตามจินตนาการประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะครับนี่คือสิ่งที่ เขาจะทำกันนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันฟังดูง่ายใช่ไหมฮะอ่าฟังดูง่ายใช่ไหมแต่ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าไอ้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเสียตังค์นะฮะ ใช่แล้วครับตอนนี้มันมีร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ที่ให้บริการ Hitting Mung โดยเฉพาะนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็จะเตรียมห้องหรือว่าพื้นที่ให้กับลูกค้าเข้าไปนั่งเฉยๆนั่งโง่ๆแบบที่เรา พูดกันเนี่ยแบบส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะครับโดยทางร้านเนี่ยจะขอเก็บโทรศัพท์ของลูกค้าเอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนลูกค้าคนอื่นนะครับ ลูกค้าก็จะได้รับชานะฮะดื่มชาแล้วก็อุปกรณ์การเขียนนิดหน่อยเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะนั่งมองฟ้ามองภูเขาไปแล้วก็นึกอะไรขึ้นมาได้นะครับหรือว่าถ้าร้านไหนเนี่ยไม่มีวิวจากธรรมชาติก็จะมีการเปิดวิดีโอสั้นๆเพื่อสื่อถึงความผ่อนคลายให้กับลูกค้าได้รับชมแทนนะครับ ราคาของการไปทำ Hitting Mung ในแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปมีตั้งแต่ สองร้อยถึงสามพัน บาทต่อครั้งขึ้นอยู่กับว่าร้านนั้นเนี่ยจะมอบความพรีเมียมขนาดไหนนะฮะถ้าวิวเวิลด์สวยหน่อยก็คงจะแพงขึ้นไปตามนั้นเองเนี่ยนะครับ ข้อดีของการ Hitting Mung เนี่ยก็คือช่วยทำให้สมองและจิตใจผ่อนคลายนะครับลดอาการคิดมาก ที่จะไปกระตุ้นความวิตกกังวลความซึมเศร้าความเครียดที่เป็นพิษนะครับช่วยให้จิตใจสามารถโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นกลางทางอารมณ์เช่นการหายใจการทำสมาธิ หรือว่าการจดจ่ออยู่กับภาพที่สงบนั่นเองจริงๆแล้วประโยชน์เกือบทั้งหมดของ Hitting Mung เนี่ยมีความคล้ายกับความการนั่งสมาธิมากๆก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าอ้าว แล้วทำไมคนเกาหลีถึงยอมจ่ายเงินเพื่อมานั่งเฉยๆแบบนี้ด้วยนะครับ คำตอบก็คือเพราะว่าสภาวะสังคมของประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นสภาวะสังคมที่วุ่นวายตึงเครียดแล้วก็กดดันสูงมากๆเลยนะฮะ โดยไอซาคูจอสกี้เนี่ยนะครับนักโภชนาการลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ที่โซลนะฮะ เขาก็ได้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่าสาเหตุที่ไอ้ Hitting Mung นี่มันเป็นที่นิยมเนี่ยเพราะว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้เนี่ยมันวุ่นวายมากเครียดมากนะครับมันคือความกดดันจากสังคมที่บอกว่าต้องทำงานหนักและยิ่งต้องเอ่อเล่นสนุกให้หนักยิ่งกว่าก็คือ work hard play harder แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยต้องมีนู่นมีนี่ต่างๆนะครับซึ่งแรงกดดันอันเนี้ยนะฮะมันสามารถทำลายชีวิตคนได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำ Hitting Mung จึงเป็นเหมือนการเปลี่ยนบรรยากาศรอบข้างโดยสิ้นเชิง เปลี่ยนจากป่าคอนกรีตที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้ามากมายมาสู่ธรรมชาติที่สงบผ่อนคลายปราศจากสิ่งรบกวนนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับคอนเซปต์ของการอาบป่าหรือว่า forest bathing นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสภาพสังคมในประเทศไทยก็กดดันไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนฟังอยู่แล้วอยากจะไปลอง Hitting Mung กับเขาบ้างเนี่ยนะฮะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบินไปถึงเกาหลีนะครับเราสามารถสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับการทำแบบนี้ได้ภายในบ้านของเราเองนะครับ โดยขั้นตอนง่ายๆนะฮะลองทำแบบนี้ดูก็ได้นะครับขั้นแรกหาพื้นที่ที่เหมาะสมก่อนเพราะว่าหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการทำ Hitting Mung คือการโอบล้อมตัวเองด้วยบรรยากาศใหม่ๆนะครับอาจจะเป็น สวนสาธารณะนะครับร้านกาแฟที่มีบรรยากาศผ่อนคลายวิวสวยๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจไปไหนก็บ้านคุณนี่แหละนะฮะลองหามุมใหม่ๆบ้านเราเราอยู่มาทุกวันแต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจที่จะหามุมใหม่ๆในบ้านเนี่ยคุณหามุมใหม่ได้นะได้เสมอนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับต้องเป็นมุมที่ออกไปจากมุมทำงานแบบเดิมๆของเราด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็มันก็จะวนอยู่กับเรื่องทำงานแบบเดิมๆของเรา ข้อที่สองนะครับกำจัดสิ่งรบกวนนะฮะพอได้พื้นที่ที่เหมาะสมในการผ่อนคลายแล้วเนี่ยเราก็ต้องกำจัดสิ่งรบกวนภายนอกออกไปให้หมดไอ้ตัวสำคัญที่สุดแล้วก็คือโทรศัพท์มือถือนะฮะปิดเลยนะฮะปิดคอมปิดทีวีปิดอะไรก็ตามที่มันจะมารบกวนเราได้นะครับ ข้อที่สามก็คือหาตัวช่วยที่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ช่วยให้เราผ่อนคลายได้เต็มที่ก็คือบรรยากาศนะครับถ้าใครไม่มีวิวธรรมชาติที่เหมาะสมก็อาจจะใช้เทคนิคแบบบางคาเฟ่ที่เกาหลีก็ได้ก็คือเปิดนะฮะวิดีโอผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตกป่าเขาทะเลพวกนี้นะครับเพื่อให้เราได้มีอะไรที่เป็นตัวแทนของธรรมชาติให้เราจดจ่อ รวมไปถึงเสียงบรรยากาศหรือว่า ambient noise นะครับที่เข้ากันเพื่อให้เราดำดิ่งลึกลงไปอีกนะฮะ และทริคสุดท้ายนะครับที่ใช้ในการทำ Hitting Mung ของเราให้สมบูรณ์แบบก็คือหาเครื่องดื่มไว้ข้างตัวนั่นเอง ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยร้านอาหารหรือคาเฟ่ที่มีบริการ Hitting Mung ให้กับลูกค้าเนี่ยจะมีเครื่องดื่มที่สร้างความผ่อนคลายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร้อนนะฮะชาร้อนนี่น่าจะเหมาะที่สุดนะฮะหรือว่ากาแฟร้อนก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับประเทศเมืองร้อนอย่างเราเนี่ยการดื่มอะไรร้อนๆมันอาจจะไม่ค่อยชิลสักเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยอยากจะลองแนะนำเครื่องดื่ม Hop Soda จาก Hopster นะฮะนี่ลองมาทำ Hitting Mung ด้วยการใช้ Hop Soda ดูนะฮะคือ Hopster เนี่ยจะบอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเอาดอก hop อะดอก hop ที่เราเอามาทำพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ เอามาแต่ว่า ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ Hopster เนี่ยคือ hop soda เป็นน้ำอัดลมแบบใหม่ที่ที่ดื่มแล้วมันจะช่วยผ่อนคลายช่วย relax นะครับโดยส่วนผสมหลักของ hop soda ก็คือดอก hop นะฮะที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็ยังมีเทอร์พีนนะครับที่เป็นสารที่พบได้ในกัญชาช่วยผ่อนคลายได้ดีนะครับแต่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายนะครับไม่ต้องห่วงซึ่งปกติแล้วเจ้าดอก hop เนี่ยนะครับ ก็หลายคนก็คุ้นเพราะว่าเราไปทำเบียร์ไงนะฮะใช่ไหมฮะแต่ว่า Hopster เนี่ยเขาเอาดอก hop มาแต่ว่า ปราศจากแอลกอฮอล์มาทำเป็น hop soda ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะฮะดื่มได้ระหว่างวันสบายๆนะครับแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากๆด้วยนะครับแต่ขอบอกว่าตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าความผ่อนคลายของแต่ละคนอาจจะมาไม่พร้อมกันเพราะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ดื่มแล้วก็ปฏิกิริยาของร่างกายด้วยบางคนดื่มหนึ่งกระป๋องก็ผ่อนคลายแล้วบางคนจะต้อง สองสาม กระป๋องถึงจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายนะฮะ Hopster Hop Soda นั้นมีรสชาติที่ทุกคนเลือกดื่มสองรสชาติด้วยกันนะฮะรสชาติแรกเป็น Hopster รส Original นะฮะหอมกลิ่น hop ให้อารมณ์คล้ายๆเบียร์นะฮะแต่ว่าไม่หวานนะครับมันจะซ่าๆหน่อยนะฮะศูนย์แคลนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องแคลอรี่นะครับส่วนรสชาติที่สองคือ Hopster รส Japanese Plum นะฮะได้ feel ประมาณอูเมชูนะฮะเปรี้ยวหวานเบาๆสิบแคลอรี่เท่านั้นเองดื่มได้ทั้งวัน relax ได้แบบไม่อ้วนนะครับแถมยังเป็นเครื่องดื่มอูเมชูแบบไม่มีแอลกอฮอล์เจ้าแรกในประเทศไทยด้วย ดังนั้นเมื่อเราเตรียมตัวทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยลองหาเวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันลองมาทำ Hitting Mung กันดูนะฮะ ผมเข้าใจว่าปัจจัยต่างๆในสังคมพยายามกดดันให้เราต้องทำงานหนักตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเวลาสั้นๆก็ลองหาเวลาดูแลจิตใจของตัวเองหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับไปเผชิญชีวิตอันแสนวุ่นวายได้อย่างเต็มพลังเรียกว่าชาร์จแบตมาเต็มนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม อี พี นี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที